ลุงมัน ชื่อลุงโกวิท นามสกุลจันทรังษี ผมเกิดที่ขนาบนากนี่แหละอยู่บ้านเลขที่3หมู่ที่2ตำบลขนาบนากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนจะเป็นราชเสียเริ่มต้นคือ เดิมเทียน ผมเลี้ยงกุ้ง เริ่มเลี้ยงพอโทษ30พอเลี้ยง30แล้วเลี้ยงกันมา3-4 ปีที่เลี้ยงกันมากพอเลี้ยงมากน้ำเหลือมเสีย พอน้ำเหลือมเสียผมว่าอนาคตกุ้งต่อไปหน้านี่จะไม่รุ่งเรืองแต่ใดผมเลยยึดหนึ่งบ่อเนี่ยบ่อลูกเนี่ยผมยึด พอไอ้อีกสองบ่อนู้นผมเลี้ยงพอยึดแล้วผม บ่อไกลๆเนี่ยผมบอกมันไล่บ่อเลย ประมาณ10 บ่อได้ผมว่าเคยต้องการดูดขี้กุ้งขี้ลิ้นเอามาใช้บ่อผมผมยึดแล้ว ถึงอาทิตย์นี้กับประมาณกระดูดกันเลยเราก็ไม่ให้ลูกโคลงน้ำจะเสีย พอพนันดูดได้ประมาณสัก2 ปีได้ เต็มเลย พอเต็มเลยทีนี้ก็ปลูกเพื่อนบ้านว่า ให้ปลูกจากให้ปลูกปาล์มนะ ปลูกพร้าวแต่ผมว่าไม่ผมจะปลูกจากเพราะจากเป็นพืชตั้งแต่บรรพบุรุษมา ต่อไปน่าจะมัดเพราะคนบอกกุ้งทำไมนั้นครับ ตำบลขนาบนากนี่เหมาะการปลูกจากมากที่สุด น้ำดี ดินดีเหมาะกับปลูกจาก จากจะให้ทลายเยอะและจะให้น้ำว่านดีผลได้แต่สมบูรณ์แบบนี้แกบอกจากจะสมบูรณ์ปฏิเรกที่ข้ามาเลย จากในบ่อกุ้งรางที่ปลูกคนแรกเลยของอำเภอปากนัง กาญี่ปุ่นมาเล่ก้อนเผือน พอมาเล่เสร็จแล้วก็ ก็มาเคยเห็นนี่การปลูกจากในบ่อกุ้งรางมาเล่ผมเสร็จทีนี้พอญี่ปุ่นกลับทีนี้นักเรียนหรือทยอยมาเลยมาที่ช่องรามคนที่คนเลยมาเป็นคณะทีนี้ มาเล่เรื่องจากตาผมกับผมได้ปลูกได้แนะนำให้ว่าการขัดสายพันธุ์การปลูกระยะได้แบบนี้นะ ว่าประโยชน์ของจากถึงที่นี่ครับเพราะว่าญี่ปุ่น กลับเลยทีนี้นักเรียนจะมาเรื่อยตั้งแต่บัดนั้นกลุ่มถึงบัดนี้เป็นศูนย์เรียนรู้มาเลยครับ ส่วนมากเขาจะมาถ้ามากินข้าวที่ร้านผม ก็จะสั่งมาเลยนึ่งคั่วไก่บานกับหัวลูกจากอันนี้แน่นอนเลยครับ สองต้มส้มปลาบอกหรือปลานิลกับน้ำส้มจาก สามทอดไข่หรือหวานเจียวได้ปะเนี้ยแต่ขนมจากคาดไม่ได้นะทุกโรงเรียนนมจากจะคาดไม่ได้เป็นอัตลักษณ์เลยแหละ ครับ จากนี่มัน จะไม่ตายถ้าว่ามนุษย์ไม่ทำมัน กับดวงก็ส่วนน้อยถ้าปจากแกดวงจะไม่กิน ส่วนมาก มันจะไม่ตายเพราะว่าอายุของจากปลูกแล้วได้หลายร้อยปีนะไม่ใช่ร้อยปีหลายร้อยปีครับ เช่นประโยชน์ของจากจะมาถ้าพอ ตั้งแต่นกมาเลย นกก็มันนกจาก เราสามารถเอามาต้มคั่วหรือกับคั่วไก่ก็ได้แต่ต้องมักก่อนนะอันนั้น อันนกถ้าพอลูกจากอายุประมาณตาหัวมัดหรือว่าเยาหัวมัดจะทำผักนอ ถ้าหัวโพงก็เดี๋ยวหัวโพงลูกจากหัวโพงนี่สำหรับว่าคั่วไก่เลย มีประโยชน์หมดเลยเนี่ยทางนี้ใบนี้เย็บมุงหลังคาได้ ไอโยดนี่เรามาเย็บทำเปียวทำห่อปัดทำห่อต้มได้หมดทำซอสมาจากจ่ายแต่สมัยแต่แรกก็จ่ายมาจากทั้งหมดเลยแหละ ไม่มีขั้นน้ำไม่มีอะไรโจแก้วน้ำไม่มีกันเพราะคุณสมัยแต่แรกมันไม่มีถนนหนทางเดินลัดกันเพลนแล้ว ครับ
จะแกงคั่วไก่ กับหัวลูกจาก แล้วก็นี่มีเครื่องที่ผสมแกงก็มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็ มีขมิ้นมีพริกไทย มีหอมกระเทียมและตะไคร้ เอามาตำรวมกันแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ใส่เคี่ยวกะทิก่อนเนี่ยกะทิเคี่ยวตั้งไฟแล้วก็ ตำเครื่องนี้ก็ลายไป ในหม้อเสร็จแล้วก็ ใส่ไก่เคี่ยวไก่จน ถือว่านิ่มแล้วก็ใส่ลูกจาก แล้วก็แต่ปรุงรสก็ใช้ น้ำตาลจากไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะใส่น้ำตาลจากเป็นเครื่องปรุง แล้วก็ ชิมรสให้ รู้ตามใจชอบ <laughs> ตามใจชอบแล้วก็ ปรุงได้แล้วใส่มะกรูดโรยหน้า เนี่ยมันเป็นใบมะกรูดเรา แกะเลยโรยหน้า ก็เครื่องแกงไปใส่ในกะทิ พอเดือดแล้วก็ใส่ไก่ ที่ยังไม่ได้เดือด น้ำที่มันเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ จนเคี่ยวไว้จนว่า เหลืองมันเข้ากับเนื้อไก่แล้วก็ตามด้วยลูกจาก ใส่น้ำตาลจากนี่ เป็นเครื่องปรุงรส ตามด้วย ลูกจาก ตามด้วยลูกจาก ลูกจากหว่านแล้วก็ ลวกน้ำร้อนแล้วถึงก็มาแช่น้ำเย็นไว้ ถึงแช่ผักรอไว้ถึงพอไก่ เคี่ยวไก่เดือด แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ตามด้วยมะกรูด ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ ชิมรส อร่อยแล้ว อร่อยแล้วอร่อยเลย